สวัสดีครับ จากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport โฉมปี 2017 นะครับ วันนี้เรามาอัปเกรดฝาท้ายเดิมให้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ติดตั้งชุดจอ Android ตรงรุ่นเวอร์ชัน10 RAM 4 64 GB เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานชุดฝาท้ายก่อนเลยนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น รัศมีรีโมทไกลแค่ไหนก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆต่อการใช้งานนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายที่สวิตช์ด้านท้าย มือเปิดเดิมแค่บีบ ฝาท้ายจะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ วันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับ ต้องติดตั้งเองถ่ายคลิปเองนะครับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์เท้านะครับ ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากนะครับ ถือของเต็มมือไม่สามารถใช้มือเปิดฝาท้ายได้กุญแจอยู่ที่ตัวเรา เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดและปิดได้เลยนะครับ เสถียรดีมากนะครับแหย่เท้าเข้าไปนี่ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติได้เลยเดี๋ยวเราจะมาลองระบบ safety กันหนีบกันนะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางมันหยุดทำงานนะครับ และดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ ทั้งเปิดและปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดจากในรถนะครับ ถ้าเราเปิดไฟหรี่ไฟสีส้มจะติดนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ นั่งอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ กดปิดนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดจอ Android ตรงรุ่นกันต่อเลยนะครับ จอ Android ตรงรุ่นเวอร์ชัน10 RAM 4 64 GB นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi จากมือถือ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับหน้าจอความละเอียดสูงนะครับ ภาพสวยคมชัดนะครับ สามารถแบ่งดูได้2หน้าจอนะครับ จอหนึ่งดู YouTube จอหนึ่งก็ดูแผนที่ไปได้นะครับ รองรับระบบ control พวงมาลัย กล้องรอบคันใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบ control พวงมาลัยทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ
เปิด YouTube ไปเลยก็ได้
ครับผม
สบายสบายบ่ต้องคิดหลาย
กล้องถอยหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
รูปลงโซเชียลก็สร้างแต่เขาสิฮัก
แอปพลิเคชันต่างๆเราลงให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ทีวีออนไลน์ สารคดีกีฬาถ่ายทอดสด หนัง
ผู้ให้บัก
ติดตั้งกันเราไม่ผิดหวังนะครับ เราลงให้ครบทุกแอปนะครับ
แค่บ่สนใจหน้าแม่คอยหลายสยาม เขาถ้าเขาสิฮัก กินสูตรเด็ดเมาปีนหัวสักปากแตกเลือดย้อยยัง
วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกัน1ปีเต็ม
เขาสิฮัก นอนอยู่ใส่บ่อน
วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ